แค่มองก็สีเซียนแล้ว สิ่งที่ลินลิงพูดดูเหมือนมีเหตุผล คือเขาฆ่าจอมปีศาจ ถ้าเขาโดนจอมปีศาจฆ่า พวกเราจะถูกฝังกับเขาเหรอ เขาถูกจอมปีศาจจับตัวไป ไม่มีใครรู้ว่า เขาอาจถูกจอมปีศาจปล่อยตัวมา ข้ารู้ว่าเจ้ามีหลายเรื่องที่ต้องสงสัย ก่อนวันสืบสวนจะมาถึง จะต้องอยู่ในดินแดนตระกูลหลิน และห้ามออกไปไหนเด็ดขาด ข้ารู้ว่าเจ้าเก่ง และมีกำลังไม่ธรรมดา ถ้าการสืบสวนชัดเจนทุกอย่างตามคำที่เจ้าพูด ข้าจะให้เจ้าเข้ากลุ่มทันที ยังไงล่ะ เป็นไปได้ไหมว่า คนที่มีอำนาจในโลกล้วนเป็นเช่นนี้ ตอนนี้ฉันอยู่ในกำมือของฉันแล้ว มันลำบากมาก ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่กลับมาที่ตระกูลลินอีก อะไรนะ กล้าดียังไง เป็นเส้นทางที่นึกไม่ถึงเลย เขาแค่ดิ้นรนต้องการออกไป ผู้อาวุโสบังคับให้เขายอมจำนน และไม่มีท่าทีแม้จะมองตัวเอง ตระกูลลินขาดครูฝึก9ระดับ ไม่มีระดับร่างวิญญาณที่มีพรสวรรค์ว่าไหม <laughs> ลินลิง ข้าแนะนำให้เจ้าคิดอย่างรอบคอบ ฐานความผิดทรยศต่อตระกูลลิน ลินเฉิน พ่อของข้าถูกไล่ออกจากตระกูลเมื่อนานมาแล้ว ข้าเพิ่งจะทิ้งโอกาสที่จะกลับเข้าตระกูล ข้าจะพูดออกไปได้อย่างไร เป็นไปได้ไหม ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าวายร้ายที่ถูกกล่าวหาว่าผู้ก่อเหตุ เจ้า ข้าจะทำลายเจ้า นานซอน ท่านไทซึ ใครให้คุณทำลายความภาคภูมิใจของครอบครัวโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้าเองท่านไทซึ ท่านปู่ ข้าขอโทษ ไม่เป็นไร ถ้าอยากให้ข้ากลับมาหาครอบครัว จงละทิ้งความสงสัยนี้เสีย นานซอน เฮ้ย ทำอะไรนะ เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อ แถมยังเป็นพี่น้องกันอีก ลุกขึ้นเถอะดี หลานชาย ลินลิง ข้าเองตาแก่ และมีปัญญาอ่อน หวังเจ้าจะยกโทษให้ข้า ไม่เป็นไร เพื่อความจริงใจของท่าน ข้ายกโทษให้ท่านแล้ว แต่โปรดทราบว่าข้าไม่ใช่หลานชายท่าน ข้าลินหลิง ไม่มีแผนชั่วร้ายแบบนี้ ฮะ จริงเหรอเนี่ย นายน้อยคฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นของเจ้าแล้วเมื่อย้อนไปได้ข้างหน้า ข้าจะอยู่ที่ประตู ถ้าท่านมีธุระอะไรก็เรียกได้เลย
อ๋อ ดี ดีเลย เป็นสถานที่ที่สง่างาม ท่านผู้เฒ่า ข้ามีเพื่อนผู้หญิงชื่อยูยู ท่านช่วยหาคนไปรับเธอได้ไหม
ไม่ต้องกังวลนายน้อย ข้าคนนี้จะทำเอง และจะกลับมาในไม่ช้า
หากข้าเป็นเพียงร่างผสมที่มีพลังต่ำ ข้าเกรงว่าจะไม่มีวันได้อยู่ที่นี่ และแม้แต่บรรพบุรุษก็ไม่อาจพูดแทนข้าได้ ในโลกนี้มีเพียงหมัดเท่านั้นที่จะพูดได้ ดังนั้น